กับละครกันบ้างนะครับที่กำลังมาแรงแซงทุกโค้งนะครับกับละครเรื่องสงครามสมรสนะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดแน่นอนว่าปังทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็นักแสดงเนี่ยก็ปล่อยของกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชนะครับเรื่องนี้ก็เป็นการรังสรรค์ผลงานโดยพี่สันสีแก้วหล่อนะครับการพบกันของพี่แอฟทักษอรแล้วก็หนุ่มตรีภรภัทรรวมไปถึงนะครับพี่ชาคริตแย้มนามแล้วก็มีสาวไมล์ลภัสลันด้วยคุณผู้ชมรวมไปถึงลูกชายของพี่แอฟที่ในละครก็คือน้องเจ้าคุณนั่นเองนะครับและเมื่อคืนนี้นะครับบอกเลยว่าความปังก็ยังเดือดแล้วก็ติดเทรนด์นะคุณผู้ชมเพราะว่าละครสนุกจริงๆนะครับย้อนกลับไปก่อนสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็คือว่าเป็นฉากที่น้องเจ้าคุณที่รับบทโดยปนดใช่ไหมครับก็คือที่รับบทเป็นลูกของพี่แอฟเนี่ยมีการเปิดศึกกับ
อืม
ออนาลินก็คือสาวมายและพัสลานั่นแหละบอกว่าผมนี่แหละคือลูกของแม่แอฟแล้วก็พ่อชาคริตนั่นแหละหลังจากนั้นนะครับสาวไม้ก็เดือดคุณผู้ชมมาต่อสัปดาห์นี้ก็เลยพาน้องเจ้าคุณเนี่ยไปอยู่ที่เรือนคนใช้หลังจากนั้นนะครับพอหนุ่มชาคริตเห็นก็ตัดสินใจไปนอนกับน้องเจ้าคุณใช่ไหมแต่น้องเจ้าคุณเนี่ยก็มีการแบบว่าทายุงกัด
อืม อืม
แม่แอฟก็เห็นรู้ตามไปถึงตามไปบุกถึงบ้าน พาไปบุก
<laughs> เอาใหม่
อินแต่มาดึง
เอาใหม่ เอาใหม่
อ่าแล้วคือเมื่อวานนะครับแม่แอฟแม่แอฟนะครับก็ได้พานี่เลยทนายนะครับพาวินนะบุกไปถึงนะครับวสันต์วานิชคุณผู้ชมเพราะเห็นลูกชายนะครับอยู่เรือนคนใช้นะครับก็มีการแย่งชิงนะครับจะเอาน้องเจ้าคุณเนี่ยกลับไปอยู่ที่บ้านนะครับก็มีการเปิดศึกเกิดขึ้นนะครับพอหลังเปิดศึกเกิดขึ้นปุ๊บนะครับน้องเจ้าคุณก็แอดมิดเข้าโรงพยาบาลก็ปรากฏว่าเป็นไข้เลือดออกพอสาวแอปรู้ว่าเนี่ยสาเหตุที่เกิดขึ้นมาจากหนุ่มชาคริตใช่ไหมก็โทรไปใช่ไหมหนุ่มชาคริตก็มีการแบบว่าด่าแม่แอปว่าน่ารำคาญแม่แอปก็เหมือนกับว่าเดือดแต่ว่าไม่คิดว่าจะทำอะไรต่อใช่ไหมเหมือนกับคิดคิดรู้เท่าไม่ถึงการอ่ะสุดท้ายก็อย่างที่บอกไปก็มีการปล่อยคลิปเกิดขึ้นซึ่งคลิปเนี่ยจะเป็นคลิปที่แบบว่าไม่ใช่แบบว่าเป็นเรื่องราวเล็กๆนะเป็นเรื่องราวใหญ่โตคุณผู้ชมที่ทำให้ บ้านของที่บอกไปคือบ้านวสันต์วานิชเนี่ย ตึกสั่นแล้วก็มีการเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องก็ไม่รู้ว่าต่อไปหลังจากนี้จะเป็นยังไงแต่เชื่อว่าอาจจะมีการแบบว่าลักพาตัวกันหรือเปล่าไม่รู้นะนี่
นี่ไงช็อตนี้ไงที่เขาปล่อยหูอยู่ๆก็ป่ล่อยคลิปมาได้แบบได้จังหวะมาก
ใช
เออ เนาะแล้วคนที่นั่นก็คือเอากระดาษมาจากไหนไม่รู้มาปาพี่ชาคิดได้ <laughs> เอาเหรอเอาเหรอโทษทีโทษที
อ่านะ ซึ่งเป็นการแบบว่ากำลังหาเสียงอยู่ไงแล้วก็บนเวทีก็บอกว่านี่คลิปกำลังคลิปใครเป็นคนปล่อย
แหมแล้วคุณไอซ์คือกดย้ำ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 ใหญ่เลยนะเฮ้ยคลิปอะไรคลิปอะไร
อ่า เพราะครั้งแรกเราดูว่าพี่แอฟเป็นคนปล่อยใช่ไหมแต่สุดท้ายก็คือไม่ใช่พี่แอฟบอกว่าได้ส่งไปให้กับอัยการก็ไม่รู้จะเป็นยังไงกันต่อนะเหมือนกับว่าทำแบบไม่คิดอะแต่สุดท้ายคือคลิปก็ได้หลุดไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนต่อไปก็มาลุ้นกันเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าคลิปหลุดแบบนี้บ้าน ที่บอกไปว่าสันวันนี้อะให้อยู่อยู่เฉยไม่ได้แน่นอนต้องหาอะไรมาแบบว่า
เออคือคือแม่คือ feel แม่คืออยากให้ทุกคนรู้ว่าคุณชาคริตเนี่ยคุณปรเมศเนี่ยเป็นคนยังไงมันคือ
ใช่
feel นั้นแต่ว่าแม่คือคิดแบบคิดน้อยไปนิดนึงด้วยอารมณ์ความโกรธไงทุกคนค่ะเออแบบไม่สนใจลูกอ่ะแม่ว่าง่ายๆแม่ก็เล่ยปล่อยเลยคราวนี้พอปล่อยปุ๊บโหโซเชียลก็เดือดดาลเหมือนกันแบบทำไมแม่ทำอะไรไม่คิดอีกแล้วโดยเฉพาะเพื่อนๆก็คือแบบเธอเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของเธอกับเมธแล้วนะมันไม่ใช่แค่เธอกับลูกแล้วนะมันไปถึงบ้านนี้แล้วนะแล้วบ้านนี้เขามีอิทธิพลทุกคนค่ะแน่นอนว่าเขาพูดแล้วใช่ไหมแม่ใน
ใช
teaser บอกว่าเขาจะเก็บคนที่ปล่อยคลิป
อื
แล้วใครเป็นคนปล่อย
ม
ก็ถ้าต้นคลิปก็คือแม่ไง <laughs> แม่แม่ไม่ชอบคิดอีกแล้วว่าแม่ไม่ปรึกษาคุณทนายก่อนนะเออ <laughs> อินยังอินอยู่
ก็ต้องมาลุ้นว่าสุดท้ายแล้วจะโดนจับหรือไม่หรือว่าจะมีคดีพลิกหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกไปว่าอย่าไว้ใจช่องวันแล้วก็อย่าไว้ใจพี่สันนะแล้วก็ถ้าเราย้อนกลับไปนะครับเรตติ้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็พุ่งทะยานไปที่
อืม
หกจุดสองใช่ไหมแล้วก็เรตติ้งเมื่อคืนนี้นะครับออกมาที่
อ๋อ
ห้าจุดเจ็ด นะครับแต่ต้องบอกว่า ห้าจุดเจ็ด เนี่ยของวันจันทร์เขาจะเป็นแบบว่าเรตติ้งประมาณนี้แต่วันอังคารเรตติ้งเขาจะพุ่งปรี๊ดทุกสัปดาห์
อืมอืม เนาะก็คือ เพราะว่าอาจจะด้วยการไต่ระดับของเรื่องราวค่ะทุกคนค่ะมันจะมีความเข้มข้นขึ้นไปอีก
อ่า ใช่เพราะเมื่อคืนมันอาจจะไม่มีฉากที่แบบว่าพีคๆเท่าไหร่ไงแต่วันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วจะมีแบบว่าให้คุณผู้ชมได้หักมุมขนาดไหนนะครับ
เออเพราะฉะนั้นตอนทุกคนนะคะคุยอะไรกับใครคุณดูดีๆก่อนว่าคุณกดไปโดนปุ่มหรือเปล่า <laughs> กดไปโดนปุ่มอัดอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเหมือนอรลินนะทุกคน
จ้า
<laughs> ไม่น่าเชื่อเนาะคือแบบถ่ายถ่ายรูปกันอยู่อะถ่ายใช่ไหมถ่ายวิดีโอวาง อ่ะทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย
จ้า ก็เหมือนกับบางทีเราส่งแบบว่าผิดกลุ่มก็อาจจะเป็นไปได้นะ
เธอบ่อยนะ
อันยังไงก็ติดตามกันต่อเลยครับกับสงครามสมรสนะครับเหลือประมาณ สี่ อี พี เท่านั้นนะครับละครนะครับจะจบวันที่
อุ้ยสี่เองเหรอ
สาม มิถุนายนนี้นะครับก็ต้องมาลุ้นกันสุดท้ายแล้วจะมีแบบว่าอะไรให้คุณผู้ชมได้คาดเดากันอีกหรือเปล่าคาดถึงหรือไม่ก็ให้ไปลุ้นกันนะครับมันอาจจะคาดไม่ถึงไง
คาดถึง อันนี้คือคาดไม่ถึงอันนี้คือคาดถึง
แต่น้องแต่น้องปนดเนี่ยเล่นดีนะ
อุ้ยน้องเล่นดี
น้ำตาลหนูเลยสั่งได้
เราชอบซีนที่น้องแบบกอดชุดว่ายน้ำอ่ะแม่ซีนนั้นนะโอ้โห
อ่า
ลูกเอ้ยเก่งจังเลยอ่ะน้ำตาสั่งได้จริงๆอนาคตไกลจริงๆนะคะแล้วเล่นกับแม่แอฟก็คือแม่ลูกกันจริงอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะดูแล้วแบบโหแล้วแม่ inner สีหน้าความเป็นแม่อยู่แล้วอะค่ะทุกคนค่ะว่ายิ่งมาแสดงละครอะโหแม่ยิ่งแบบสุดยอดแม่เจ๋งมากน้ำตรงน้ำตามา
อืม
inner เสียงโดยเฉพาะตอนที่เถียงคอเป็นเอ็นอะโห สุดมากจริงๆ
แล้วแถมล่าสุดนะเมื่อกี้พี่สันเขาโพสใช่ไหมเขาบอกว่าอะไรที่ไม่ได้เห็นจะได้เห็นจากพี่ชาคริตจากหน้ามือเป็นฝ่ามือเออ
เออเออเออ